ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองจอร์เจหนูลิงนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบ Anime Fighting Simulator กันนะครับ ผมไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือยัง ผมก็ได้ฟาร์มล่วงหน้าจนพลังถึง 26,620 โอ้ยังไม่ได้หายใจเลยตั้งแต่พูดที่กราบสวัสดี โอเค วันนี้เราจะมาฟาร์มให้ถึง100,000กันนะครับ ไม่100,000ไม่ต้องเลิกเล่นมาให้ครบ100,000กันนะครับ อย่าเพิ่งผมไปดูที่ quest เมื่อกี้ผมเพิ่งรับ quest เป็นพลังจิตตรงต้นไม้นะ คือต้องสมาธิตรงอันเนี้ยไฟสีฟ้า ผมไปก่อนนะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ จะมีอีกที่หลังเมืองอ่ะ นี่ตรงนี้ ผมก็จะพรุ่งนี้ผมคงจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปทุกวันนะครับ ตอนนี้ผมก็รอให้ภารกิจเสร็จ เพราะว่าตอนนี้230แล้ว ก็เต็ม 1,000นะครับ ตรงนี้ ต้นนี้ คือตอบ25พลังจิตนะ พรุ่งนี้ผมจะลงคลิปคุกกี้รันนะครับ คุกกี้รันคือแบบ คุกกี้รันผมบั๊กอะ แล้วคือแบบ ผมต้องไปเล่นใหม่อะ เลยแบบตอนนี้ quest ใกล้เสร็จหรือยังเนี่ย500 500 500ไป farming ดีกว่าขี้เกียจทำ quest แล้วเฮ้ เฮ้สวัสดีฮันจิโร่ วันที่ผม ยังไม่ได้อัดคลิปคือผมไปฉีดยามาค่ะ ฉีดยาไข้หวัดใหญ่อะครับ ตอนนี้คือผมน่าจะต้อง ไปทำ quest ก่อนเพราะผมอยากทำ quest โอ้ย นี่โอ้ยโอ้ยอ้าตกเฮ้ยไม่เหมือน obby แบบนั้นเลยโอ้ยมานั่งต่อ นั่งสมาธิ แต่ข้างหลังนี่มันสู้อะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยอย่างมันอะข้างหลังอะ ตอนนี้ quest เท่าไหร่แล้ว705แล้วเลยเหรอ ตรงนี้ก็ใครยืนนิ่งเนี่ยเน็ตรุนหรือเปล่า โอเคตอนนี้ power ผมนี่ แล้วผมก็อีคิวมาดู power ผมดูแป๊บนึงไงผมไปตรงนั้นก่อนเขาไม่ได้เน็ตหลุดเขาฟันอยู่ตุ้ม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 ระเบิดเลยแมประเบิดเลย มือบวมเลย มือหักแล้ว ตอนนี้ก็ขึ้นมาทำ quest ต่อ ตอนนี้ quest เดินทางไปถึงเท่าไหร่880แล้วไป10 บาทไม่รู้จะอัพอะไรเนี่ย ไปดูก่อนมี332ผมจะไปซื้อเกรดไมเกรดเนี่ยทุกคนเกรดโจรสลัดอะไม่รู้ผมอ่านถูกหรือยังอะ เนี่ยเกรดโจรสลัดอันเนี้ย500 บาทผมมี300อีก200กว่าบาทไป ไป ทุกนี่โอ๊ยโอ๊ยโดน ตอนนี้ผมก็กำลังจะนั่งทำ quest ต่อ ตอนนี้ quest จะคือสบายเอา complete และไปรับ quest นั้นต่อดีกว่าฮึบดึง ดึกดุย ฮ่ารับ quest จากบูม เลื่อน rank จากซุปเปอร์เซีย ยังไม่ได้หายใจ โอเคทำ quest ต่ออะไร อันนี้ quest ให้ speed กับ energy โอเค speed energy วัด คือตัวอะไร คือผมต้องตัดคลิปอะ ถึงขั้นตัดคลิปอะถ้าไม่ถึง100,000อะ ปิดตรงนี้แป๊บ เฮ้ย เอาอะไรดีเอานี้ดีกว่านี่ นี่อันนี้สบายหน่อย นี่แต่นี้มันยังไม่ได้รับนะ คือถ้าทุกคนใช้ท่าแบบเนี้ยถ้าหมัดรัวมันจะไม่ได้ผลกับตัวนี้นี่ จะต้อง430,000แล้ว แต่ผมต้องเน้นดาบหน่อยอะดาบเงินแล้วตอนนี้50ตะบอดเอง ผมยังถ้าทุกคนได้เสียงเหมือนรถผมยังไม่มีห้อง cast เกมนะ คือแต่ยังตอนนี้ยังไม่มีห้อง cast เกมผมก็เลยต้องมาอัดคลิปข้างล่างนะไอ้ซอมบี้อย่างแรง 5,000 ไม่เชื่อในดาบของผม ตอนแรกผมยังโจมตี900อยู่ อย่างฮา ต้องไปตัดคลิปอะถ้าไม่ตัดคลิป น่าจะสัก40นาที ไม่ตัดคลิป40นาทีเลย <laughs> อันนี้ตังเรากี่บาทเลยเพื่อไปที่อัพก่อน ตอนนี้ตังเรา502แล้วไปซื้อกัน เมื่อกี้ตัวอะไร เมื่อกี้ปีหน้าเลย <laughs> โอเควิวโอเคเงินครบแล้ว ฮึบมาแล้ว แป๊บนึงนะ ถ้าเงินไม่สำคัญแล้วไปซื้อดีกว่าอะไร 20ฮะอะไรอะฮะตัวอะไร equip แบบนี้เหรอ มันก็จะขึ้นตรงนี้โอเค นี่ไปค่ะไป <laughs> มีอยู่2คนเหรอ ไม่ใช่2คนอีก1คนแล้วมีสัตว์เลี้ยง คือผมจะเอาวงออกมายังไงนี่ก็วงเซฟไปข้างล่างต่อ สาแล้วกัน นี่100 เยนนี่ ใครตุยหลัง ฮะบอกมาซะดีๆใครตุยหลัง20 speed โอ้ใช้ได้ เดี๋ยว อัพต่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนผมอยากได้ ดาบใหม่ผมไม่รู้ใช้ดาบใหม่ยังไงอ่ะ ถ้าทุกคนรู้คุณก็ บอกผมมาด้วยนะผมไม่ค่อยเก่งแบบเนี้ย ใช่ครับผมไม่ค่อยเก่งแบบนี้เราจะไม่ได้รับยังไง ฮะ โอเคเดี๋ยวผมไปต่อยตัวนั้นต่อ โอเค นี่นะ ไม่ห้องแคสเกมทุกคนช่วยติดตามผมให้ถึง10,000ก็ได้10,000ผมจะได้รับตังค์ไปซื้อห้องแคสเกม ห้องแคสเกมราคากี่บาทผมก็ยังไม่รู้เลย ฮะ นี่มาใหม่แล้ววิ่งสิครับจะรออะไรวิ่งวิ่งเจอคนโหดวิ่งสิวิ่ง นี่คืออะไร ฮึบจะมี600เจ็บ อีควิอีควิอีควิแต่ผมไม่รู้จะต้องเอาอะไรไงแป๊บนึงนะนี่ M L K G H G F D ฮะ นี่ไงผมได้อะวง ผมไม่รู้ได้ยังไง ได้มั่วๆมา ผมเน้นต่อยอะเน้นต่อยอะเน้นต่อย ถ้าฟันก็หลายวันเลยแหละ ตรงนี้ก็จะไม่รับนะนี่ต่อย ต่อย ต่อยแล้วก็ต่อยแล้วก็ต่อยเอ้ย40,000แล้ว40,000แล้ว ไม่รู้ตอนนี้ผมอ่านมากี่นาทีผมยังไม่ได้นับเวลาเลย คือตอนนี้ต้องให้ได้100,000นะเมื่อกี้ทุกคนเห็นซูเปอร์แมนไหม หรืออะไรอัปลักษณ์ระเบิดน่าจะเป็นอัปลักษณ์ระเบิด ไม่รู้จะพูดยังไงเฮ้ย ไฟเปิด โอเคตอนนี้เอ้ยใกล้500,000แล้วใกล้500,000แล้วใกล้500,000อีกนิดเดียว มาเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวไปอัพแป๊บ สา ไปที่ energy อันนี้อึ๊บ นี่แต่ เหมือนผมนังกรในบอกฟุตได้แหละทุกคนเหมือนจริง อะไรอยู่สปอเซีย <laughs> ตอนนี้ก็500,000แล้วเอ้ยไม่ใช่500,000สิโอ้50,000เอ้ยอยากบินบ้างอ่ะ แต่บินไม่ได้ อะไรผล110,000กว่าวัด ไม่เอาไม่ซื้อไม่ซื้อไม่อยากซื้อ โอเค ต่อยต่ออย่างน่าสงสารมือบวมไหมเนี่ยฮะมือเคล็ดแล้ว ผมเน้นต่อยนะผมเน้นฟันนะผม คือถ้าต่อยคือได้เยอะกว่า ได้เยอะกว่า2เท่าเอ้ย4เท่าเลย มา นี่แหละไม่ได้แล้ว มาแล้วจุ๊บจุ๊บ โจโจ้ตุ้ม หมัดปืนกลยางยืดหรือเปล่าในลูฟี่ มันมากเลย ตอนนี้ก็คือคลิกเมาส์รัวๆ คลิกเมาส์จน เหงื่อนิ้วแตก ผมไม่รู้จะไปตรงไหนต่อแล้ว นี่เอาดาบไปฟันตัวเดียวกัน นี่ 5,000 กว่า เฮ้ย ตัวอะไร ไม่เคยดู ไปเลย ตัวอะไร ในเรื่องนารูโตะหรือเปล่า ไปต่อตรงนั้นต่อ ติดอัพก็ได้ เดี๋ยวไปดู quest ก่อน quest ไปถึงข้างบน complete แล้ว speed energy เหรอ โดดบ่อยๆ ถ้างั้นผมก็ต้องกระโดดบ่อยๆสิ ถ้างั้นผมก็ต้องกระโดด ต่อยกระโดดด้วย นี่ นี่ ตุย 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 เนี่ย ต่อย ต่อย กระโดด ต่อย ต่อย เพื่อนอาจจะมือนะ ผมก็มือแหละ โอ้ย ตอนนี้ <laughs> ผมไม่ไหว จะอ้วกแล้วเนี่ย ตอนนี้ 65,704แล้ว มัดแจงยืด ย่า ทุกคนจะได้ยินเสียงมา ตอนนี้นิ้วผมลอย ยากมาก ผมได้ฟาร์มล่วงหน้าหลายวัน ผมคือเพิ่งได้มา เล่นตั้งเมื่อวานจนฟาร์มไปถึง 10,000 หรือ 20,000 ก็ไม่รู้ ก็ไปอะใกล้ 100,000 แล้วตอนนี้ มัดยางยืด อย่า มัดยางยืด ผมมีตังค์กี่บาทเลย ไม่ใช่ สตาร์ 62 บาทเหรอ ตอนนี้ผมจะไม่ได้อัพ สบอร์ดอัพเลยแล้วตัวอันนี้ผมอัพทุกอย่างแล้วเนี่ย มัดยางยืด อย่า มือผมจะหักแล้ว นี่เนี่ย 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 ฮึบนี่ เพราะอะไรได้เสียงเรือด้วย ข้างหลังผมบ้านผมเป็นคลองนะครับ คือต้องมีเสียงเรือมาเก็บขยะ แล้วก็อาจจะได้ยินเสียงตัวเงินตัวทองด้วยแหละ บ้านผมมีเฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไรอะทุกคนยังไม่รู้เลยตัวอะไร มาเลย ตอนนี้ก็มาเลย ตัวอะไรอะสีฟ้าฟ้ายุงหรือเปล่า ยุงกลายพันธุ์วัดยุงกลายพันธุ์ใกล้ 100,000 อีก 10,000 เท่านั้น 9,000 8,000 7,000 6,000 ไม่จำไม่ได้ละกี่พันเนี่ย 5,000 4,000แล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย มาซุ่มอะไรตรงนี้ฮะ นี่เจ้า โอ้ ขอโทษครับ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว กลัวตาย เอ้ย มีแชงคูสแล้วด้วย ปะเอ้ย เอส เอ้ย เอ้ย เอสดิ เอ้ย ไม่ เอส จำชื่อไม่ได้ 100,000แล้ว เย้ เย้ ไอ้คน 100,000 กว่าจะ 100,000 ฮะ ไปปิดคลิปตรงไหนดี ตรงนี้กัน วันนี้ก็ขอปิดคลิปแล้วครับ วันนี้ผมเมื่อยมาก เมื่อยสุดๆอ่ะ อย่าเข้าไปติดตามจอเล่นหรือลิง แล้วก็กดไลค์ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเค วันนี้ต้องขอจบคลิป